เดี๋ยวผู้แชร์หน้าจอ ให้พวกเราก่อน โอเค เรียบร้อย การเขียนอวยพร บุษกลมา ป๊บแป๊บมา โอเค5คน ไปแบบเร็วๆ การเขียนอวยพร คือการเขียน เชิงสร้างสรรค์ เพราะว่าเราจะต้องทำรูปแบบของการ์ด แล้วก็อำนวยอวยพรให้กับคนที่ เราเคารพ หรือคนที่เรารู้จัก คนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน พ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือ แม้กระทั่งในส่วนของพระบรมวงศานุวงศ์ พระมหากษัตริย์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งในคุณสมบัติของคำว่าอวยพรเนี่ย ก็ต้องมาจากการเลือกใช้คำศัพท์ที่ภาษาต่างๆที่มันมีความไพเราะและเหมาะสม ไพเราะก็คือการเลือกใช้ถ้อยคำเพื่อสร้างความรู้สึก ที่ดีให้แก่ผู้รับ ส่วนเหมาะสมก็คือการเลือกใช้ถ้อยคำให้เหมาะสมแก่สถานภาพของผู้รับ เพราะฉะนั้นคำอวยพรบอกแล้วว่า มันต้องชี้นำ หรือกล่าวอะไรที่ให้คนรับเนี่ยรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจและมีความสุข ไปในทางที่ดีงาม ก็คือกล่าวในแง่บวกนั่นเอง ไม่ใช่ว่าปีใหม่มาหรือเทศกาลอะไรมาก็ ชวนแต่ทำให้หดหู่ อันนั้นไม่ได้ ต่อไป ความหมายของการเขียนอวยพรก็คือข้อความที่บุคคลหรือหน่วยงาน หนึ่งหนึ่งเนี่ยหรือหน่วยงานใด เขียนขึ้นในโอกาสแล้วก็วาระอันเป็นมงคลต่างๆเช่นวาระสากลวาระสากลก็คือพวกวัน สำคัญสำคัญต่างๆที่มันเกิดขึ้น ที่ทั่วไปเขาใช้กัน อาจจะเป็นวันขึ้นปีใหม่ วันคริสต์มาส อะไรพวกนี้ที่เป็นสากล วาระเฉพาะบุคคลอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันเกิด เนาะกับอวยพรตอนได้รับตำแหน่งใหม่เข้าทำงานใหม่ที่ใหม่ๆแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่เป็นคำอวยพรที่มีลักษณะ แต่ อันนี้พิมพ์ตกไปหนึ่งคำ แตกต่างนะเดี๋ยวกูแก้แป๊บหนึ่ง คำว่าแตกต่างโอเค ต่อเลย ซึ่งมีความแตกต่างทั้งในส่วนของผู้รับและก็วาระของการเขียน คือ การถวาย พระพรชัยมงคลพิมพ์ตกเยอะเลยวันนี้ การเขียนถวายพระพรชัยมงคลเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ชัยมงคล ให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ พระบรมวงศานุวงศ์ เนื่องในวโรกาสสำคัญต่างๆเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแล้วก็ถวายความจงรักภักดีต่อเบื้องพระยุคลบาท ไม่ว่าจะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันฉัตรมงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษานี่ก็ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินี แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นี่ก็จะเห็น ในลักษณะของเป็น หน่วยงานภาครัฐต่างๆก็จะทำขึ้นหน้าวอลของตัวเองหน้า เว็บไซต์ของตัวเองหรือโชว์อยู่ใน Facebook อะไรต่างๆ Facebook Line IG Instagram พวกนี้ก็จะมีโชว์ขึ้นมา ประเภท ของคำอวยพรก็แบ่งคร่าวๆออกเป็น3ประเภทด้วยกันก็คืออวยพรตามสถานภาพของผู้รับ อวยพรตามวาระของการเขียน แล้วก็อวยพรตามลักษณะการเรียบเรียง อวยพร ตามสถานภาพของผู้รับเนี่ยก็คือการกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคล ก่อนนะอันดับแรกก็คือการกล่าวอวยพรอันเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ในวโรกาสสำคัญสำคัญต่างๆเช่นวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันคล้ายวันพระราชสมภพ ส่วนในเรื่องของการอวยพร บุคคลทั่วไปก็จะกล่าวถึงวาระอันเป็นมงคล ที่เป็นเฉพาะบุคคลตามวาระสำคัญของ แก่แต่ละบุคคลไม่ว่าจะเป็นญาติมิตรหรือเพื่อแสดงออกถึงไมตรีจิตอันดีเช่นวันเกิดวันสำเร็จการศึกษา หรือวันรับตำแหน่งใหม่วัน เข้าทำงานใหม่อะไรพวกเนี้ย พอเข้าทำงานใหม่เนี่ย บางทีก็ได้จาก เพื่อน ใหม่ หรือลูกน้องใหม่อะไรพวกเนี้ยก็จะมีพวกการ์ดอวยพรมาแม้แต่วันที่กำลังจะย้ายก็จะมีพวกการ์ดพวกเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง แม้ บ้างก็จะเป็นในเรื่องของวันครูเหมือนของเราเนี่ยเราจะเจอวันครูก็จะไปอวยพรผู้อำนวยการกับผู้รับใบอนุญาตก็จะมีพวกคำกล่าวต่างๆเข้ามา รวมทั้งวันเกิด ของคนสำคัญในโรงเรียนอะไรพวกนี้ หรือของเพื่อนของญาติพี่น้อง แล้วก็คำอวยพรส่วนที่3ที่เป็นตามสถานภาพก็คือหน่วยงาน ซึ่งหน่วยงานเนี่ยจะอาจจะมีการอวยพร ที่บุคคลหรือ หน่วยงานที่มีต่อหน่วยงานอื่น ตามวาระต่างๆเช่นเปิดกิจการ หรือวันครบรอบการสถาปนาหน่วยงานอะไรสักหน่วยงานหนึ่งการเปิดจัดตั้ง กรม โน้นกรมนี้หรือหน่วยงาน นั้นหน่วยงานนี้ เป็นวันแรกที่มีการก่อตั้งขึ้นมาก็จะมีพวกคำอวยพรเหล่านี้ขึ้นมา ต่อไปประเภทของการอวยพร คำอวยพรตามวาระของการเขียนวาระอะไรวาระที่เป็นสากลกับวาระเฉพาะบุคคลที่ครูบอกเบื้องต้นวาระสากลเช่นวันขึ้นปีใหม่วันสงกรานต์วันพ่อวันแม่ ส่วนวาระเฉพาะบุคคลก็คือวันเกิดวันฉลองมงคลสมรสนะ วาระที่เลื่อนตำแหน่ง วันสำเร็จการศึกษาเนี่ยนี่ก็คือลักษณะของการเขียนตามวาระ ประเภทสุดท้ายการเขียนตามลักษณะ การเรียบเรียง ก็จะมีในลักษณะของการร้อยแก้วกับร้อยกลองขึ้นมาพอเรียบเรียงเนี่ยร้อยแก้วก็คือคำอวยพรที่เรียบเรียงเป็น ความเรียงทั่วไปซึ่งโดยทั่วไปก็มักจะมีความยาวไม่มาก แต่ในส่วนของร้อยกลอง คำอวยพรก็จะเป็นโคลง ฉัน กาบกลอนก็ว่าไปแล้วแต่คุณจะแต่ง ซึ่งการเลือกใช้คำเนี่ยก็จะ เป็นไปเพื่อคำอวยพร พวกนี้ มีการอิงใช้ในเรื่องของศิลปะทางอารมณ์ความรู้สึกในการสื่อสารของผู้เขียนที่แฝง ไว้ในคำประพันธ์ อย่างเหมาะสมลงตัว นอกจากนี้ยังมีพวก ขนบการเลือกใช้รูปแบบคำประพันธ์ตามฐานะของผู้รับด้วยเช่นนิยมใช้โคลงและฉันท์ซึ่งเป็นคำประพันธ์ชั้นสูง มีความเข้มขลังสำหรับการเขียนถวายพระพรชัยมงคล ต่อไปแนวในเรื่องของการเขียนอวยพร คร่าวๆก็จะมีอยู่ทั้งหมดตามลำดับคล้ายๆกันอยู่ก็คือ3แนวไม่ว่าจะเป็นการคำอวยพรปกติทั่วไปให้กับคนทั่วไปหรือการถวายพระพรชัยมงคลเนี่ย พวกนี้มีความคล้ายคลึงกัน มักจะใช้รูป แบบในแนวการเขียนประมาณ3ข้อเนี่ยก็คือกล่าวถึงวโรกาสและหรือโอกาส ถ้าวโรกาสเนี่ย พระบรมวงศานุวงศ์ละแต่ถ้าโอกาสก็เป็นคนทั่วไป ซึ่งเป็นการระบุเหตุหรือที่มาของการเขียน2ก็จะกล่าวถวายพระพรแล้วก็อวยพร ถวายพระพรกับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์อวยพรก็คนปกติ 3ข้อความระบุหรือเชื่อมโยงไปถึงบุคคลหรือหน่วยงานของผู้เขียน ซึ่งลำดับในเรื่องของการเขียนทั้ง3หัวข้อเนี่ยก็แล้วแต่ว่า ความเหมาะสมในแต่ละโอกาสในแต่ละกลวิธีในการเขียนของแต่ละบุคคลก็สามารถที่จะสลับกันได้ ตามโอกาสแต่ข้อควรระวัง ที่ต้องระวังเลยถ้าหากเป็นการเขียนอวยพรแก่ผู้ที่เจริญไปด้วย วัยวุฒิคุณวุฒิ ก็มักจะมีอ้างคุณพระศรีรัตนตรัยเอ่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเอ่ย มาช่วยประสิทธิ์ประสาทในเรื่องของพรให้กับผู้รับแทน ก็คือถ้าเราน้อยกว่านี่อย่าไปอวยพรตรงๆเลยแต่ถ้าเราอายุเท่ากันเนี่ย ก็อวยพรแบบตรงๆกันได้แต่ถ้าเขามีคุณวุฒิมีวัยวุฒิมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าก็ แนะนำว่าควรที่จะต้องใช้ คำขึ้นต้นด้วยอาราธนาพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ช่วยประสิทธิ์ประสาท พรแก่ คนที่เราให้ ตัวอย่างอันนี้ในส่วนของคำถวายพระพรชัยถ้ามีหนังสือก็น่าจะ เห็นกันอยู่แล้ว เช่นวันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2554 ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้าหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ใน นามบรรดาคณาจารย์นักศึกษาบุคลากรไล่มาเรื่อยๆเนื้อหานี้พวกนี้เราสามารถที่จะไปอ่านในหนังสือได้เนาะครูก็ไม่พูดมาก ก็ไล่ลงมาอ่านคร่าวในเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง จนสุดท้ายก็ข้าพระพุทธเจ้าเหล่าพระสงฆ์นิกรทั้งหลายมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเห็นไหมก็จะเห็นให้ถึงความจงรักภักดี และในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ข้าพเจ้าและ พระสงฆ์นิกรเนี่ยขอกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดีและขออาราธนาเห็นไหม พอตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าเนี่ย กับพระมหากษัตริย์เนี่ยก็จะมีการอาราธนาคุณพระรัตนตรัยและสรรพสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาล บันดาลดลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงถึงพร้อม สมบูรณ์ด้วยจตุรพิธพรชัย ขอจงทรงเจริญยิ่งยืนนานพระเกียรติคุณเพิ่มพูนแผ่ไพศาล ทรงพระเกษมสำราญสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพุทธเจ้าและเหล่าพระสงฆ์นิกรตราบนิรันดร์กาลเถิด อันนี้เป็นของรัชกาลที่9นะ อันนี้เป็นตัวอย่างในส่วนของคำถวายพระพรชัยในส่วนของรัชกาลที่9ในครั้งที่พระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะนี่ก็คือจบ ต่อไปตัวอย่างคำพระราชทานพรปีใหม่เราก็จะเห็นพระมหากษัตริย์เป็นผู้พระราชทาน ก็จะมานั่ง แล้วเราไปอยู่หน้าจอทีวีข่าวในพระราชสำนักหรือในช่วงนั้นก็จะมี คำว่าพระราชทานพรมาไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่9หรือรัชกาลที่10ก็จะมี ออกมาเช่นอันนี้ของตัวอย่างที่พบเห็นอยู่ก็ในส่วนของรัชกาลที่10ก่อนนะ ก็ ประชาชนชาวไทยทั้งหลายบัดนี้ถึงวาระปีใหม่ อันนี้ครบ งานฉลองอายุ7รอบ ไล่ไปเรื่อยๆ จนจบขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย ในหลวงท่านก็ใช้ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยนะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองรักษาท่านทุกคน ให้มีความสุขไม่มีทุกข์ไม่มีภัยตลอดกาล ประสบ หน้านี้ โดยทั่วกันเถิด อันนี้ก็เป็นคร่าวๆ ที่ให้ดูในส่วนของคำอวยพรวันขึ้นปีใหม่อันนี้ก็เป็นคำคนของคนทั่วไปก็จะอันนี้ลักษณะของการใช้กลอน เข้ามาเนาะ รูปแบบก็แล้วแต่ว่าจะเป็นช่วงไหนแต่ถ้าเป็น Merry Christmas ก็จะใช้ส่วนใหญ่ก็จะใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษเนาะในการกล่าวกัน หรือ Happy New Year พวกนี้แต่ของไทยก็จะใช้สวัสดีปีใหม่ แล้วก็คำอวยพร อะไรต่างๆเข้ามารูปแบบของการ์ดสกสต่างๆก็แล้วแต่แต่ละที่จะออกแบบมาไม่ว่าจะเป็นในรูปทรงสามมิติ หรือการ์ดแบบธรรมดาใบเดียวหรือการ์ดแบบเปิด ก็แล้วแต่ความสะดวกอันนี้ในรูปแบบของกลอน สรุป เราไปอย่างเร็วมาก การสื่อสารก็ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างบุคคลหน่วยงานหรือสถาบันกลุ่มประชาชน เป็นการเสริมแนะนำหรือชี้แจงเพื่อให้มีความเข้าใจให้ถูกต้องต่อกัน ซึ่งการเขียนเพื่อกิจเฉพาะ เป็นการเขียนที่มีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไปเช่นการเขียนประกาศการเขียนจดหมายการเขียนโฆษณาการเขียนอวยพร สี่แนวการเขียนหากผู้เขียนมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับรูปแบบและกลวิธีการเขียนเนี่ยแต่ละประเภท ก็ จะทำให้เขียนสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้ ของเรา จบในเรื่องของเนื้อหาการเขียนข้อสอบในส่วนของกลางภาคก็จะอยู่เฉพาะเรื่องนี้ บุษกุลหายไปไหน โอเค ก็เฉพาะเรื่องนี้นะเดี๋ยวสัปดาห์หน้า เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีอาจจะมีพักเบรกให้1วัน เพื่อให้ได้พัก สมอง เคลียร์ให้โล่ง เพราะครูอาจจะสั่งทำแบบทดสอบ สักชิ้นหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของ ทำออกแบบสกสอิเล็กทรอนิกส์นะ ชิ้นงาน เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วที่เป็นในส่วนของโฆษณาครูยังไม่ได้ให้ทำชิ้นงานโฆษณา เพราะฉะนั้นก็ ให้เลือก1ชิ้นงาน ก็คือโฆษณา จะทำเป็นรูปแบบโฆษณาผลิตภัณฑ์ หรือจะเลือกทำเป็นพวกสกส ออกแบบลงในอินเทอร์เน็ตนะ เป็นการ์ดอินเทอร์เน็ตนะไม่ต้องไปซื้อกระดาษมาทำนะ ไปใน Canva ก็ได้ ทำแล้วส่งใน Padlet เดี๋ยวครูจะไปเปิดลิงก์ Padlet ให้ส่ง คนละหนึ่งชิ้น จะเป็นผลิตภัณฑ์ก็ได้นำเสนอขายผลิตภัณฑ์ก็ได้จะเป็นแก้วเครื่องสำอางหรืออะไรก็ได้แล้วแต่หรือจะเลือกทำเป็นสกสเป็นการ์ด ถวายพระพรชัยก็ได้หรือทำเป็นสกสวันสำคัญสำคัญต่างๆก็ได้แล้วแต่จะทำเป็นวันอะไร จะวันขึ้นปีใหม่วันคริสต์มาสวันสงกรานต์วัน พ่อวันแม่ได้หมดเลย ให้โอกาสในการ create เต็มที่ ซึ่งเดือนนี้วันสิงหาก็เอาเป็นวันแม่ก็ได้ จะได้ทำแล้วก็โพสต์ให้แม่เลยก็ได้ โอเคนะ มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหม แต่ถ้าทำวันแม่ให้คะแนนพิเศษนะเพราะเดี๋ยวจะเอาไปโชว์ในเว็บไซต์ด้วยทำมาให้ดีด้วย ถ้าทำวันแม่นะ ก็จะบวกเพิ่มจากอย่างตัวอย่างอื่น แล้วก็ จะเอาลงเว็บ นะทำมาดีๆทำมาสวยๆ โอเค วันนี้ เท่านี้5 คนนะที่มากัน มีป๊อปแป๊บมีเฟิร์สมีบุษกล มีนาย แล้วก็มีคนสวยอยู่1 คนโอเคจบตามนั้นอ่ะบ๊ายบายบอกฉัน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
โอเค อ๋อใครที่